เจอกันแล้วครับ <laughs> โอ้โห โอ้วันนี้เต็มครับวันนี้เต็ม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 ชุดเต็มชุดโอ้ ไปไหนบ้างเนี่ย
น้ำมาแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำมา
เห็นไหนขอไปเบิ่งยอดวิวไหม
ครับ
ฮักกะมาบอกได้ยังไง
มันน้ำมาเลยหลายเดือนแล้วครับ
ว่า
ครับผม
โอ้
สวัสดีครับผม สวัสดีพื้นที่จากศรีสะเกษด้วยนะครับ ศรีสะเกษจะเก้งบริเก้งใกล้กัน
เพิ่มเติมครับเพิ่มเติม มีเพิ่มเติมมีเพิ่มเติมมีเพิ่มเติม เพิ่มเติม สี
พร้อมเด้อพร้อมเด้อ
เขียว เต็มครับวันนี้ <laughs> เอารอดมาดิว่าเจ้าฟังเสียงเอาพี่น้อง <laughs>
น้ำมาแต่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
น้ำมาแต่ไหนวะ
ที่ไปส่งนักเรียน
โอ้ ส่งมาแล้วเรียบร้อย
ยัง ไปส่งบัวขาว
โอ้
ว่าสิไปแวะเมื่ออยู่
ครับ
อยากเจอแบบนี้ล่ะแบบเต็มๆมึงสิล่ะ ไอพี่น้องคนเบิ่งว่าคนติดตามหลายขนาดเลยคนเอาไปชมหลายขนาดเลยว่ะ
เมื่อวาน หลายๆจังหวะนะครับเอาใจทุกเพศทุกวัยหน่อยแล้วกันนะครับผม
มามันจะบ่ได้พ่อกันไหม
เขาบอกว่านะวันว่างมารับหน้าแถวชัยนาทหน่อย ยกโจ้
โอ้แลนเส้นเดียวสายพานแลนเส้นเดียวเลยว่ะ
ครับผม
โอ้แต่ว่ามันจวดที่เลียไป
ได้
จวดที่เลียเห็นมาแล้วแต่นอนบน ทีมงานรถไข่นุ่นนะครับรถไข่นุ่น ทีมงานรถบัสไข่นุ่นครับ ไม่ได้ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอานะครับ รถไถแจ็คไถหน้าเดินตาม สอรถไถซิ่งนะครับ สอรถไถซิ่ง สอผ้าเพื่อน สอ12 วน
ทีนี้เสียงแห้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเหล้าหมด
แม่นนี่บ่12 วนอยู่ว่ะ
โอ้ย
คนมักมวนครับพี่น้อง เฮ็ดหยังกับคนมักมวนเนาะเอายังไงครับเนี่ยเจ้าของเพื่อนครับเจ้าของเพื่อนนี่คนเก่าคนเดิมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเก่าคนเดิมครับ เพิ่มเติม
ขอคำคมหน่อย
เครื่องเสียงเต็มขั้น <laughs>
น้องมีผัวแล้วพี่ไม่ว่า
เออน้องมีผัวแล้วพี่ให้ว่า
แต่ดูแลให้พี่บ้างนะ
เอ้ย
เลิกกับผัวเมื่อไหร่แชทหาพี่
เต็มครับเต็ม
โอ้ยอกหักจนไม่กล้าบอกเมียนะครับหลายคนบอกมานะครับ
สีนี่หวานแหววขนาดพี่น้องสีชมพู เข้ากับหน้าตาของคนขับจริงๆเลย <laughs> นี่ครับเจ้าของเพื่อนครับ
โอเคครับหมดรอบนะเราคงจะเวลาเริ่มต้น
เคยเมืองเหนือเคยเมืองเหนือ
ความมันและความเร้าใจ
แค่รถคันเดียวครับพี่น้องติดเครื่องเสียงได้
สวัสดีหนุ่มบิ๊กโซเมียทิ้งด้วยนะครับผม จะรออะไรล่ะ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ รับโฟไหมครับรับครับผม มา
สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับกับเจ้าของรถขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ในการเดี๋ยวจะเข้าไปเรียนน้ำอีกนะ
ครับผม มื้อนี้ไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้
ไปทางไหนวะเนี่ย
ไปเฮ็ดงานคนชุมพูแปดนะครับ รับเหมา
อยู่บ้านเฮาเลยเตี้ย
แม่น
โอ้เพิ่นรับเหมาพร้อมนะครับนี่ครับ รับเหมาต่อเติมบ้านซ่อมบ้าน ผู้ใดอยากต่อเติมบ้านซ่อมบ้านผู้ใดอยากเปลี่ยนหลังคาก่อสร้างไม่เฮ็ดเฮือนหอกะติดต่อได้นะครับเด้อติดต่อเพิ่นได้ครับ เอาแซงไปเลยแซงไปเลย แซงไปเลยครับแซงไปเลย หลังว่างหลังว่างหลังว่าง ไปแล้ว